ท่าน
ให้กับเอท่าน
จะกดทางตู้ที่ทางตู้นวันอุเขือม
สวัสดีครับผมพบกับเรานะครับผมช่อง พังอันดาพลายนพเก้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันดีวันสงกรานต์นะครับวันนี้ลูกหลานนะครับลูกหลานของเราครับ คุณตาเที่ยงนะครับนี่ครับมาหาลูกหลานของเรามาหาคุณตาเที่ยงนะครับ นี่ครับคุณตาเที่ยงก็เป็นคุณตาของแม่ควานของเรานะครับผม
โอ้ตกแล้วลูก
นี่ครับ
สวัสดีครับพบกับเราช่องของ
นี่ครับนี่ก็
สวัสดีนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีวันสงกรานต์นะครับวันนี้
โอเคครับอ่ะสวัสดีครับผมมาพบกับเรานะครับช่องพังอันดาพลายนพเก้าครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับผมหลังจากที่เรามา ขายผลไม้ออนไลน์ครับช่วยคุณตาครับวันนี้ก็เป็นวันดีครับ เป็นวันดีครับเรามาอาบน้ำให้คุณตานะครับลูกหลานอาบน้ำให้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณแม่น้องยาย่านะครับ นี่ครับที่มา มาจากสุรินทร์นะครับมาจากสุรินทร์มาเยี่ยมคุณตาครับก็เลยมีโอกาสไลฟ์ขายอาหารออนไลน์นะครับช่วยคุณตาอีกทางหนึ่งนะครับ ช่วยคุณตากับช้างครับคุณยาย กองเงินนะครับที่ ที่ท้องตอนนี้ครับเก้าเดือนนะครับผม นี่ครับลูกหลานมาหามาเยี่ยมนะครับเราก็มาไหว้มาอาบน้ำให้นะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับคะแนนที่เราไลฟ์อาหารออนไลน์ครับวันนี้ครับก็หนึ่งหมื่นสามพันคะแนนนะครับแล้วก็อ่าอ่าครับแล้วต้องขอขอบคุณคุณอ่าพี่ยุ้ยนะครับที่อ่า มอบคะแนนให้กับ คุณตาด้วยนะครับผมอ่า สองพันคะแนนนะครับอ่านี่ครับเดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำแต่งตัวนะครับให้อ่าคุณตาครับเป็นวันสงกรานต์ครับเป็นวันดีครับลูกหลานมาหาครับก็อ่าขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่อุดหนุนอาหารช่วยเหลือคุณตาด้วยนะครับผมอ่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณช่องยาย่า
อ่าช่อง
ด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะคะ
อ่าที่เป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะครับ
ในช่องคุณนะคะแม่ยาย่านะคะเพราะว่าช่องแม่ควานก็เล็กๆนะคะก็เลยไลฟ์ช่องน้องสาวนะคะ
ครับ
ก็เป็นเครือญาติกัน
เป็นญาติพี่น้องกัน
อ่าใช่ครับอ่านี่ครับ
นี่นะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ครับกำลังมอบมอบคะแนนให้กับคุณตานะครับนี่ครับกำลังมอบคะแนนให้กับคุณตานะครับนี่ครับ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ครับลูกหลานนะครับ
อยู่กับหลานนานๆนะคะ
นี่ครับแล้วก็เป็นวันดีนะครับเป็นวันดี วันมงคลครับ อ่าคุณตาดีใจนะครับคุณตาดีใจนะครับ
ใจ
ดูนี่ครับอ่า
ให้คุณตานะคะ
นี่ครับ ครับ
หลานนะคะ
ลูกหลานมาหามาเยี่ยมครับเออนี่ครับต้องขอบคุณคุณแม่
นะคะแม่ควานก็คงไม่มี
อ่านี่ครับ
ใช่
ครับคุณตานี่ก็เป็น
จะร้องไห้นะคะ
นี่ครับคุณตาก็เป็นเจ้าของของคุณแม่คำแสนที่เราดูแลอยู่ครับผม
นะคะทุกๆเชือกทุกทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณที่สู้เพื่อลูกหลานครับผมที่ลูกหลานได้มีช้างเลี้ยง
คนโลกคนภัยขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะหลานนะขอมีโชคมีชัยสา
ครับอ่า
เจ้าที่เจ้าทานปกปักลูกหลานของข้าพเจ้า
นี่ก็เป็นวันดีครับวันนี้วันดี
ต่อไปจะอาบน้ำอ่ะไอ้หนู
เราได้ อ่าต่อไปก็ลูกหลานก็
เอาคุณตา
อ่ะเดี๋ยวคุณตาไปไว้
ตาเอาไว้ในกระเป๋าคุณตาไปเก็บก่อนอ่ะ
ไอ้ไล่ไล่ที่รถทูโยงกู
อ่ะเดี๋ยวเอาไปเก็บให้คุณตาก่อนนะคะ
เออ
อ่าเก็บไว้ก่อนครับ
ช้างที่พ่อควานนะครับ
เอ๊ะต่อ
ไหนเด้อ
เลี้ยง
นี่ครับ
อย่างเช่นน้องยาย่าน้องน้ำโชคก็เป็นช้างที่สืบทอด
ทำอยู่อ่ะ
เอาละ
ต่อมาจากคุณตา
นี่ครับ
โอ้ยลืม
เที่ยงนี่แหละครับผม
ต่อหักเลย
นะเดี๋ยวจะอาบน้ำเลยนะครับ
นี่นะคะ
ต่อเลย
พ่อตาของ
นะถอดเสื้อเลยครับคุณตาครับคุณตา
เสื้อก่อนเดี๋ยวจะอาบน้ำให้นะคะ
อ่าของพ่อควันนี่ก็เป็นหลานหลานเขยนะครับเป็นหลานเขยของคุณตาเที่ยงนะครับ
โอ้ยเสื้อก็ขาดเดี๋ยวจะได้ใส่เสื้อใหม่ค่ะเดี๋ยวก็จะได้ใส่เสื้อ
วันนี้ก็ลูกหลาน อ่าคุณแม่น้องอันดาก็ มา
ด้วยไงเด้อ
อาบน้ำนะครับวันสงกรานต์นะครับมาเป็นวันดี
เด้อ
อ่า
ครับเป็นวันดี
ตาเอ้ยนี่สาธุเด้อนี่ยาย้เอ้ย
นี่ครับวันดีนะครับโอ
ด้วยไงเด้อ
หมุนโลกหมดตายไงจะเงิมเด้
ครับ
นี่ครับ
กับเด้อ
คุณ
อเนี่ยอัน
หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งครับหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งครับเป็นวันดีเป็น
หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่ค่อย
เป็น
ลูกหลานได้มา
มีโอกาสที่จะทำ
วันดี
อาบน้ำ
เ
แบบนี้ครับผม
นะคะ
ออยังมาเด้อ
นี่ครับคุณตานี่ก็อยู่ตัวคนเดียวครับยังยังดูแลช้างสองเชือกนะครับอยู่ตัวคนเดียว
วันเจ้าคือมังมีเด้อหนูเอ้ย เท่าไม่เท่ากว่าเจ้าคือมังมีวัววัวซอดครับ
อ่าเรากับ เรากับคุณตาก็อยู่คนละปางกันนะครับ
เรียกแทรกอะไรบุญเด้อ
จะเดินแล้วเนาะ
อืมก็
กินอย่างนั้นในก็
นานๆทีครับมามา
ก็เดินสุกลมันศาสนาเด้
มาเยี่ยมมา
อหนูแม่เอ้ย
หาคุณตานะครับวันนี้ครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ
เออคือประกรรมอนุแม่เอ้ย
อ่าหลังจากที่เรา
ก็สอบที่นู่นคือวันจับเรานี้
ไลฟ์อ่าผลไม้ออนไลน์ครับที่
อนุเท่าแม่เท่าแม่อนุกเดีย
อ่า นี่แล้วเราก็มอบคะแนนให้กับคุณตาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ปกปักรักษากองเงินเด้ อนี่คือตะวันโตเพียงกวนให้กันดีรอดกันปั๊บรอดเออกลมมันพัฒนา
ทั้งหมดหนึ่งหมื่นสามพันคะแนนครับ อ่าต้องขอบคุณคุณแม่พังยาย่าด้วยครับช่องพังยาย่าพลายนำโชคครับ
และกันความดีเอ้ย วิชาตันรู้ตันรู้และอนุเท่าตันรู้ไทยเด้อ
ที่เข้ามาเป็นสะพานบุญให้ กับคุณตาในครั้งนี้นะครับ
วันเจ้าจะคอยได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยว่าไอ้มั่งมีคนละ
อ่าที่ลูกหลานมาจากสุรินทร์เลยครับมาจากสุรินทร์เลยนะครับก็อีก
ว่างานมันบุญนะพี่เอ้ย
อีกวันสองวันก็จะได้กลับสุรินทร์นะครับวันนี้
น้องมันคนนี้
คุณพ่อคุณ
คุณแม่
มา
แม่
ยาย่าก็
ประมาณกันดี
คุณตา
มาเยี่ยม
นะ
คุณยาย
มาเยือน
กันรักกันมอง
คุณตาคุณยายคุณตาทวดยายทวด
คุณตานะครับ
มาเจอเธออยู่ท่านจี
เนาะ ทุกๆเทศกาลนะครับเราก็ต้องมา
นี่ครับ
เนี่ยเอ
พบปะมาเยี่ยม
ยังไง้
ย
ท่าน
ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ
มูไม่มั่งมีคุณสุขเลย
มีเสื้อผ้าใหม่หรือมีนะครับคะแนนเราก็จะมอบให้ท่านไว้ให้ท่านได้
ทุกกำลังใจนะครับที่ ส่งคะแนนเข้ามาอุดหนุนอาหารช้างครับ
นมดื่มซื้อนะครับเครื่องดื่มนะครับบำรุงเพื่อให้ท่านนะครับได้มี
ช่วยเหลือคุณตากับ ช้าง พังกวัก
นางเหนียวนะคะ
กำลังนะครับ
เงินนะครับผม
นี่นางเหนียว
ได้มีแรงใจนะครับ
นางเหนียวด้วย
คุณคุณตาก็จะนำคะแนนนี้ไป
ต่อสู้ อยู่นะครับให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับอยู่
ให้กับ
หลานนะครับผมอยู่เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับให้ยืนยาวเนาะ
เติมมันไปตัดหญ้านะครับแล้วก็จะ สร้างโรง
ป่าเลี้ยวเสียงฟ้าร้อง
ช้างใหม่นะครับผม
เสียงฟ้าร้อง
นี่ครับนี่ก็ฝนตก
รักษาคุ้มครอง
อ่าคุณตา
นี่ครับโอ้คุณตาดีใจมากครับดูแววตาคุณตานะครับ
จะเก็บมา
คุณตานี่ดีใจมากๆนะครับ
สต็อปไปยกสต็อปไป อ่าตอนนี้นะคะคุณตาก็อาบน้ำให้แล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะแม่ควานก็
ตอนนี้ก็จะใส่เสื้อใส่กางเกงนะคะให้นะคะ
ให้คุณตานะคะเดี๋ยวทาแป้งก่อนค่ะ
ทาแป้งก่อนเนาะ
จะได้หอมๆเนาะตาเนาะ
ก็ลูกหลานนะคะนานๆได้ขึ้นมาอยู่พัทยานะคะ ก็ได้มีโอกาสก็ได้มาช่วยทำคุณตาเนาะเอามาทาให้หน่อยค่ะ
นี่นะคะ
แท็กซี่ได้หรอ
เออ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ให้นะคะ
รูปรอเลยครับรูปรอเลย
เอาวันเอาวันได้บิโตเลย
รูปรอเลยนะคะ
เกี่ยวเลยแล้วพุทธ
ถือว่าแข็งแรงนะคะคุณตาของเรานะคะวัยเจ็ดสิบปีนะคะเนี่ยอ่ะใส่เสื้อใหม่ตาอ่ะ
ครับผม ตอนนี้นังจีชะลงเจียงกันนะเฮ้ย
ดีนะ
พอเดี๋ยวจะเจียงกันนะ
คุณตานะครับหลัง
อ่า
สงกรานต์
จากที่
ใส่มาคุณ
ไงเนี่ยวะ
อาบน้ำเสร็จนะครับคุณตา
ตา
กางเกงเจเจสี
สงกรานต์ไงเนี่ยวะ
ได้นะครับใส่
แหลมๆเลยนะคะ
ฮะ
กางเกงใหม่
สงกรานต์ไงเนี่ย
นี่นะคะ
เสื้อผ้าใหม่เนาะก็เป็นนะครับคะแนนที่ลูกหลานนะครับได้มาซื้อให้กับคุณตาหลังจาก
นี่เสื้อไงสงกรานต์
นานๆนะครับปีจะมีครั้งเดียวนะครับก็จะเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับ
อ่า
หรือวันปีใหม่ในมกราเนาะแต่วันปีใหม่
สีแดงเลยนะคะกางเกงก็สวยเลยนะคะ
กางเกงก็สวยเลยนะคะ อันนี้ก็อีกเสื้อหนึ่งนะคะ
จะเป็นของ
กับกางเกงหนึ่งก็ของเป็นของแม่ควานนะคะแต่จะให้คุณตาไว้ใส่พรุ่งนี้นะคะ นี่นะคะคุณตาขอบคุณนะคะ
ที่ใส่อยู่ก็เป็นนะครับชุดของนะครับ
ขอให้คุณตานะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะคุณตา
ที่แม่ควาน
อยู่กับลูกกับหลานนานๆ
เป็นชุดนะครับก็เป็นชุดของ
ครับอ่าขอให้คุณตาอยู่กับลูกกับหลานนานๆนะครับตลอดไปนะครับผมอ่าดูครับ
ตายืนโชว์หุ่นนะครับ
โอ้โหรอครับรอรอ
เยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยนะครับเออรูปหล่อมากๆเลย
ภูมิใจความรู้สึกดีใจนะครับมีความสุขของตาที่
นี่ครับ คุณตาดีใจมากๆครับคุณ
นี่ด้วยเหรอคะ
อ่าคุณตาดีใจนะครับ คุณตาดีใจนะครับ นี่ครับดีดีใจที่ลูกหลานมาเยี่ยมมาเยือนนะครับ
ดีใจครับมีเงินใช้
อ่านี่ครับอ่าคุณ
คุณตา
ต้องขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับ
ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
คะแนนนะครับ
น้องอันยาย่าครับ
พลายนำโชคด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญนะคะ
อ่าครับ
ได้ไลฟ์สดนะคะ
ช่วยอ่านี่ครับช่วยคุณตาอีกแรงหนึ่งนะครับผมอ่ายังไงต้องขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ อุดหนุนผลไม้นะครับ ช่วยเหลือคุณตากับกับช้างครับ คุณอ่าช้างแม่พังกวักเงินนะครับ ผมยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับอ่าจากใจพวกเราชาวช้างเลยนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับ
รอบสามก็มาอีกแล้ว
เสื้อปูไว้หน่อย
ก็แม่ควานก็ขอขอบคุณคุณแม่
ครับขอบคุณนะครับ
ขอขอบคุณมาก
อย่าลืมติดตามช่อง
ได้สนับสนุ
อันดานพเก้าด้วยครับผมครับ
ที่ได้
คลิปนี้ก็จะขอตัวแม่ลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับ อย่างวันนี้ก็สวัสดีครับ
คนแก่เนี่ย
คุณตารู้สึกดีใจไหมครับผม